และก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่เกม Deer Simulator นั่นเองครับ ก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับท่านผู้ชมผมเนี่ยก็จะมาทำการนะครับลองทดสอบลองเล่นเจ้าเกมนี้ดูนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยเกมนี้เนี่ยน่าจะเป็นที่นิยมอยู่นะตอนนี้นั่นเองนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมโอ้โหแม่งหัวกวางแม่งโคตรยาวจัดๆเลยนะฮะเกมนี้เนี่ยก็จะออกแนวแบบกาวๆหน่อยนะฮะท่านผู้ชมก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าผู้พัฒนาเขาคิดอะไรอยู่นะฮะ ก็เอาเป็นว่านะฮะท่านผู้ชมไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรากดสตาร์ทเริ่มเกมไปเลยก็แล้วกันนะครับอ่าเห็นไหมครับท่านผู้ชมทีนี้มันก็จะมีในส่วนของฉาก cutscene นะครับเราเนี่ยจะได้รับบทบาทเป็นเจ้ากวางตัวน้อยนั่นเองนะครับแต่สำหรับเจ้ากวางตัวนี้เนี่ยมันไม่ธรรมดานะฮะท่านผู้ชมมันคือซุปเปอร์กวางนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเห็นไหมเนี่ย อย่างโหดท่านผู้ชมเห็นไหมวิ่งโคตรไวจัดๆแล้วนั่นแม่งตัวอะไรวะเนี่ยโอ้โหแม่งงัวแม่งยืนบนกลางทะเลสาบได้ด้วยแล้วนั่นคืออะไรวะเมื่อตะกี้เนี่ยผมเห็นแวบๆนั่นก็คือปลาดุกบินได้ท่านผู้ชม โอ้โหแม่งผู้พัฒนาแม่งมึงคิดอะไรอยู่วะเนี่ยไม่เข้าใจจริงๆนะครับแล้วเสร็จทีนี้เนี่ยความสามารถของเจ้าเกมนี้นะฮะท่านผู้ชมผมบอกเอาไว้เลยนะครับว่าเราเนี่ยสามารถทำการนะครับขี่สัตว์หรือว่าขี่รถนู่นนี่นั่นได้อีกด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองขี่ดูเลยก็แล้วกันอันนี้เนี่ยจะเป็นม้านะฮะท่านผู้ชมโอ้ อะไรครับเนี่ยโอ้โหแม่งมีม้าพยศแล้วนั่นอะไรเนี่ยรถแม่งไม่มีคนขับว่ะท่านผู้ชมเห็นไหมรถไม่มีคนขับ โอ้โหแล้วเสร็จทีนี้เนี่ยมันเนี่ยก็จะมีในส่วนค่า เอช พี นะครับมีแต้มหัวใจอยู่แค่สามดวงเท่านั้นนะครับก็ต้องทำ quest ทำภารกิจไปเรื่อยๆนะครับก็เดี๋ยวก่อนที่ว่าเราเนี่ยจะไปทำ quest ภารกิจนะครับหรือว่าจะไปตีเจ้าหมีโคล่าเห็นไหมเนี่ยไอหมีโคล่าที่ว่ามันยืนอยู่กลางตึกเนี่ยอันดับแรกเราต้องมาฟาร์มหาปืนก่อนก็แล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลงจากม้าก่อนนะครับแม่งรู้สึกว่าม้าเนี่ยแม่งมันเดินช้ามากนะฮะท่านผู้ชมไม่ทันใจผมเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเนี่ยลองไปหาปืนก่อนก็แล้วกันนะครับเกมนี้เนี่ยผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะแม่งเขาฟาร์มปืนกันที่ไหนวะเนี่ยลองหาดูก่อนนะครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้แม่งมันวิ่งไวมากเลยนะฮะท่านผู้ชมอันนี้เนี่ยผมว่ามันไม่ใช่กวางธรรมดาแล้วแหละอันนี้มันคือซุปเปอร์กวางนั่นเองนะครับ เอาเพื่อนแม่งอย่าตายคนดีลุกขึ้นขึ้นมาก่อนเอาเดี๋ยว แม่งมีน้อยอกน้อยใจแม่งมีการแกล้งตายด้วยเว้ยเฮ้ยแล้วเสร็จทีนี้ผมเจองัวว่ะท่านผู้ชมงัวหรือควายวะงัว แม่งเดี๋ยวตีงัวหน่อยดิเฮ้ยงัวแม่งใส่แว่น วี อาร์ ว่ะท่านผู้ชมโคตรล้ำเห็นไหมงัวใส่แว่น วี อาร์ โคตรล้ำจัดๆนะครับเดี๋ยวผมลองตีงัวดูหน่อยก็แล้วกันนะครับไม่รู้ว่างัวเนี่ยมันจะ drop อะไรให้กับเราหรือเปล่านะครับอันนี้เนี่ยผมต้องบอกไว้ก่อนว่าผมเพิ่งเล่นครั้งแรกนะฮะเฮ้ยเพื่อนไหนมึงอยู่ไหนแล้วเนี่ยมาให้กูตีหน่อยดิปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคตายไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้ปืนว่ะท่านผู้ชมเอ้าแล้วนี่มึงตามกูมาทำไมเนี่ย แม่งโคตรกาวเลยนะท่านผู้ชมเกมนี้ <laughs> แต่ว่าปืนแม่งเขาหาจากไหนวะเนี่ยเออเดี๋ยวผมลองหาปืนดูหน่อยนะอันนี้เป็นมนุษย์ใช่ไหมเดี๋ยวผมลองตีคนดูหน่อยก็แล้วกันนะครับมันจะ drop ปืนมาให้กับเราหรือเปล่านะครับแม่งทำไมมึงแกล้งตายบ่อยจังเลยวะปึ๋งปึ๋งปึ๋งแม่งเตะดอกสามสิบปึ๋งได้ปืนไหมไม่ได้ปืนว่ะปืนแม่งเขาหาจากไหนวะเนี่ยโอ้โหแม่งรถยนต์แม่งก็ชนกูจังเลย อะไรครับเนี่ยเดี๋ยวผมหาปืนก่อนนะฮะท่านผู้ชมไม่รู้ว่ามันหามาจากไหนนะฮะโอ้โหท่านผู้ชมงัวแม่งตัวใหญ่จัดๆเลยนะฮะยืนอยู่ตรงนี้โอ้โหแล้วประเด็นนะท่านผู้ชมแม่งเราวิ่งบนน้ำได้ด้วยว่ะมันไม่จมว่ะ <laughs> โคตรสุดสุดจัด <laughs> เดี๋ยวนะอันดับแรกเนี่ยแม่งผมต้องหาปืนก่อนว่ะปืนแม่งมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยนะครับเพราะถ้าหากว่าเรามีปืนมีนู่นนี่นั่นเนี่ยเราจะสามารถสู้เจ้าหมีโคล่าได้นะครับแต่ว่าประเด็นเนี่ยปืนแม่งมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยโอ้โหครับท่านผู้ชมหลังจากที่ว่าผมวิ่งมาได้สักพักหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าผมจะเจอเจ้าเครื่องบินตัวนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมแม่งมันมีปืนด้วยเว้ยเดี๋ยวนะผมต้องขึ้นไปเอาปืนก่อนนะครับกดกระโดดปึ้มเข้าไปนะครับอ่าเราได้ปืนแล้วกด F เลยโอเคโอ้โหแม่งพี่แกแม่งอย่างเฟี้ยวเลยครับพอได้ปืน มีการทดสอบยิงด้วยนะฮะอ่ะท่านผู้ชมไหนๆแม่งเราก็ได้ปืนแล้วนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยลองยิงไอ้เจ้ามนุษย์ตัวนี้หน่อยก็แล้วกันนะครับมึงอยู่เฉยๆนะแม่งเดี๋ยวกูจะยิงมึงให้ไส้แตกเลยอุ้ยพี่ครับพี่อย่ายิงผมเลยได้ไหมพี่อย่ายิงผมเลยได้ไหมปึ้ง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  <laughs> เรียบร้อยครับท่านผู้ชมโอเคอ่ะผมว่าปืนเนี่ยมันแอบอยู่ตามแมปต่างๆนี่แหละครับนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องวิ่งหาดูไปเรื่อยๆนะครับว่ามันจะแอบอยู่ตรงไหนบ้างนะครับก็ปืนเนี่ยผมต้องบอกไว้ก่อนนะว่าแม่งกระสุนใช้ได้แบบว่าแม่งไม่จำกัดเลยนะท่านผู้ชมมันเป็นอะไรที่เฟี้ยวมากนะครับเฮ้ยท่านผู้ชมเสร็จทีนี้เนี่ยรู้สึกว่าผมเนี่ยจะโดนตำรวจไล่จับว่ะเห็นไหมผมแม่งล่อไปยิงนะครับเจ้ารถยนต์นะครับที่ว่ามันวิ่งอยู่กลางถนนนะครับแล้วก็ไปเจอเจ้าตำรวจเห็นไหมแม่งตำรวจเป็นแพะว่ะแล้วก็ปืนเนี่ยอ๋อผมรู้แล้วมัน drop จากไอ้นี้ว่ะท่านผู้ชมจากรถยนต์นั่นเองนะครับโอ้ยแม่งตำรวจตำรวจมา <laughs> เอาเหรอเอาเหรอแม่งมึงจะเอาเหรอ <laughs> ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวนะอุ้ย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 เยอะเยอะเยอะอุ้ยเยอะไปแล้วเยอะไปแล้วเยอะไปแล้วมึงเยอะไปแล้วโอ้ยมึงมาทั้งโรงพักเลยป่ะเนี่ย โอ้ยแม่งโอ้โหแม่งรถมึงก็ชนกูจังเลยนะครับอ่าท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเนี่ยลองไล่ยิงรถดูเลยก็แล้วกันนะครับรู้สึกว่ารถเนี่ยมันจะ drop ปืนนั่นเองนะครับอ่ะลองดูนะครับลองดูปึ้ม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  วิ่งไล่เลย ปุ๊บโอเคเห็นไหมท่านผู้ชมปืนตกอีกแล้วนะฮะคือเอาง่ายๆเลยนะว่าปืนเนี่ยมันอยู่ที่รถนะครับแต่พอเวลาเราเนี่ยยิงรถพังนะฮะมันเนี่ยก็จะมีตำรวจตามเรามาด้วยนั่นเองนะครับแล้วเสร็จทีนี้เนี่ยผมได้เจ้าปืนกลว่ะท่านผู้ชมลองดูไหมว่าผมจะตีเจ้าหมีโคล่าเนี่ยมันไหวหรือเปล่านะครับอ่ะลองดูเลยกันแล้วกันนะครับแม่งไอหมีโคล่าแม่งมันอยู่ไหนแล้ววะเนี่ยหามันก่อนนะฮะท่านผู้ชม อ่าโอเคครับท่านผู้ชมเนี่ยผมวิ่งมาเจอเจ้าหมีโคล่าแล้วนะฮะอย่ารอรีเลยดีกว่านะผมว่าแม่งจัดการมันเลยดีกว่านะครับปุ่ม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 ยิงเข้าไปโอ้โหแม่งมาแล้วท่านผู้ชมมันปล่อย missile นะฮะหรือว่าเลเซอร์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับโอ้โหแม่งยังโหดยังโหดถูกยิงโอ้แม่งตาย <laughs> ตายห่าเลยแม่งเลือดมันเหลือแค่ครึ่งหลอดเองว่ะโอ้โหอะไรครับเนี่ยโอเคครับท่านผู้ชมหลังจากที่ว่าเราตายเนี่ยเราเนี่ยก็ต้องมาหาปืนใหม่เลยนะครับก็ทีนี้นะฮะท่านผู้ชมผมรู้แล้วว่าวิธีการหาปืนเนี่ยแม่งเราหากันยังไงนะฮะก็มาเล่นมายิงรถก่อนเลยก็แล้วกันนะครับฟาร์มปืนก่อนนะครับเพราะถ้าหากว่าปืนน้อยเนี่ยแม่งเราสู้กับเจ้าหมีโคล่าแม่งสู้ไม่ได้แน่นอนนะครับแล้วเสร็จทีนี้พอยิงรถโอ้โหแม่งตำรวจแพะมาอีกแล้วแพะหรือแกะวะเนี่ย <laughs> โอ้มีดึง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 ด้วยนะฮะมันมาอีกแล้วนะฮะก็ไม่เป็นไรนะแม่งเดี๋ยวผมแม่งจัดการมาเลยนะครับอ่ะมีม้ามีปืนโอ้โหแม่งไอ้นี่ได้ปืนอะไรวะเนี่ยโอ้ปืนอาก้าเลยวะเนี่ยอุ้ยโคตรฟูจัดๆท่านผู้ชมตอนนี้ <laughs> ปืนผมแม่งโคตรฟูเลยตำรวจมาอีกแล้วตำรวจมาอีกแล้วนะฮะจังหวะนี้นะฮะโอ้โหโอ้โหเห็นไหมท่านผู้ชมอย่างเฟี้ยวครับทั้งยิงทั้งระเบิด <laughs> โคตรสุดโคตรสุดนะสุดในรุ่นนะครับไม่มีใครสุดมากกว่านี้แล้วนะฮะโอ้โหเห็นไหมมันยิงทั้งปืนทั้งระเบิดเลยเห็นไหมโอ้โคตร full option นะครับมาอีกแล้วทีนี้ท่านผู้ชมตำรวจแม่งใช้รถเลยว่ะเหมือนกับว่าพอเราเนี่ยยิ่งฟาร์มเยอะๆนะฮะหรือว่ายิ่งยิงรถเยอะๆเนี่ยในส่วนของระดับของตำรวจเนี่ยมันก็จะเพิ่มความสามารถขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับอ่ะโอเคผมยิงไปเรื่อยๆเลยก็แล้วกันรู้สึกว่าแม่งผมอยากได้ปืนมากแต่ว่าไอ้นี่ตำรวจอะไรวะเนี่ยเป็นหมี <laughs> หมีแบกปืนเฮ้ยหมีแบกรถ <laughs> หมีแบกรถตำรวจ โอ้แม่งโคตรกาวเลยท่านผู้ชมอะไรครับเนี่ยโอ้โหแม่งคนสร้างแม่งมึงคิดอะไรอยู่วะเนี่ยโอเคครับไปผมว่าปืนแม่งเริ่มเริ่มฟูแล้วว่ะเราไปยิงเจ้าหมีโคล่าเลยก็แล้วกันนะครับปุ๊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 บโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมต้องหลบมันก่อนปุ๊บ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 ตอนมันไปเรื่อยๆโอ้โหแม่งตายอีกแล้วว่ะโอ้โหอะไรครับเนี่ยแม่งไอเลเซอร์หมีโคล่าแม่งโคตรโหดจัดๆเลยว่ะก็เอาเป็นว่านะฮะท่านผู้ชมสำหรับ part นี้เนี่ยก็จะประมาณนี้เลยก็แล้วกันนะครับก็ถ้าใครเนี่ยอยากจะให้ผมเนี่ยทำคลิปเกมนี้ต่อนะครับก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างของคลิปวิดีโอได้เลยนะครับเพราะถ้าหากว่ามี feedback ที่ดีนะครับแล้วก็ให้ผมเนี่ยทำ อี พี หน้านะครับเดี๋ยว อี พี หน้าเนี่ยผมเนี่ยจะมาจัดการเจ้าหมีโคล่าตัวนี้แหละแม่งให้มันตายเลยนะครับและสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้หรืออยากจะดู part ต่อไปนะครับยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้แก่ช่อง Dark Sky ด้วยนะครับแล้วเราค่อยเจอกันใหม่สำหรับ part หน้าบ๊ายบายครับผมจุกกู